ในปีนี้นะครับสภาพ น้ำที่อยู่ในเขื่อนหลักนะครับหรือแหล่งอ่างเก็บน้ำขนาดใหญ่เนี่ย ดูภาพรวมนะณวันนี้นะครับยังน้อยกว่าปี 62 นะครับซึ่ง ตรงๆแล้วก็น่าเป็นห่วงนะครับเรื่องของภัยแล้งนะฮะที่จะตามมาในปีหน้า วันนี้ท่านรองนายกรัฐมนตรีนะฮะท่านพลเอกประวิตรนะฮะท่านก็ได้เป็นห่วงพี่น้องประชาชนนะครับวันนี้ผมมาติดตามโครงการบึงสีไฟนะครับที่ จังหวัดพิจิตร ซึ่งเมื่อประมาณเดือนกรกฎานะครับท่านได้มาตรวจเยี่ยมที่นี่และท่านอยากเห็นบึงสีไฟนั้น มีน้ำนะครับเต็มบึงนะครับอยากเห็นว่าบึงสีไฟนั้นชาวพิจิตรได้ใช้ประโยชน์นะครับ เป็นที่มาของวันนี้นะฮะเราเลยมาประชุมกันที่นี่นะครับซึ่งวันนี้ในการประชุมเนี่ยเราเชิญทั้งสสน.เชิญทั้งจังหวัดเชิญทั้งประมงครับก็ได้มาร่วมประชุมด้วยนะครับซึ่ง การประชุมนะครับเราวางแผนกันว่าทำอย่างไรนะครับที่จะทำให้บึงสีไฟนะครับ มีน้ำนะครับมีบัวนะครับ แล้วก็มีปลานะครับมีออกซิเจนนะฮะตาม คนที่ชาวพิจิตรอยากได้นะครับซึ่งแนวโน้มนะครับเป็นไปได้นะครับเนื่องจากว่าวันนี้นะฮะทางกรมเจ้าท่านะครับได้ดำเนินการเนี่ยคาดว่าจะแล้วเสร็จนะครับทั้งหมดนะฮะกิจกรรมนะฮะในการขุดลอกเนี่ยภายในวันที่ 25 เดือนกันยายนนี้ซึ่งอีกไม่กี่วันนี้นะครับวันนี้ 22 นะฮะกันยายน ซึ่งตรงนี้จะชี้เห็นว่า เมื่อทางกรมเจ้าท่าเนี่ยดำเนินการขุดลอกนะครับแล้วเสร็จแล้วกองดินที่กองอยู่นะครับก็ได้จัดการประมูลนะฮะตามระเบียบราชการเรียบร้อยแล้วนะครับซึ่งตรงนี้ในกองดินที่อยู่รอบข้างเนี่ยคาดว่าจะแล้วเสร็จในการประมาณไม่เกินเดือนกุมภาพันธ์ปี 2564 ซึ่ง ในการบริหารจัดการน้ำนะครับกรมชลประทานนะครับวันนี้เราเอาน้ำเข้านะฮะวันละประมาณ 200,000 ลูกบาศก์เมตร ซึ่งจากนี้ไปในช่วงที่น้ำหลากนะครับคาดว่าอีกประมาณสัก 2-3 เดือนนะฮะก็จะพยายามเก็บน้ำไว้ที่บึงสีไฟให้เต็มที่นะครับก็จะเป็นสิ่งหนึ่งนะครับที่ทางท่านรองนายกรัฐมนตรีนะฮะที่กำกับดูแลด้านน้ำเนี่ยเป็นห่วงเป็นใยนะครับแล้ววันนี้ผมมาติดตามแล้วก็ มาทราบความคืบหน้านะครับแล้วมาสรุปกันนะครับว่าวันนี้เป้าหมายในบึงสีไฟนั้นเราจะมีระดับน้ำที่เท่าไหร่ นะครับแล้วเราต้องการเห็นว่าบึงสีไฟนั้น อยู่คู่กับชาวพิจิตรนะครับฟื้นเป็นให้บึงสีไฟนั้นมีลมหายใจขึ้นมานะครับมีน้ำหมุนเวียนนะฮะแล้วก็ จะเป็นที่พักผ่อนของพี่น้องชาวจังหวัดพิจิตรและ ของจังหวัดใกล้เคียงนะครับหรือเป็นที่เก็บน้ำนะครับ ในฤดูฝนของคนไทยนะฮะซึ่งตรงนี้นะครับทางจังหวัดพิจิตรก็โดยท่านผู้ว่าที่จะรักษาระดับน้ำนะครับของพิจิตรไว้นะครับซึ่งคร่าวๆนะครับก็อยู่ประมาณสัก ได้ประมาณสัก 24 ล้านลูกบาศก์เมตรนะครับที่จะเก็บไว้นะฮะในช่วงน้ำเต็มนะฮะซึ่งคาดหวังว่าปีหน้านะครับ จะน้ำเต็มบริบูรณ์นะฮะก็วันนี้ในปีนี้เนื่องจากว่าน้ำยังน้อยอยู่นะครับก็คาดหวังว่าจะมีน้ำในระดับต่ำสุดนะฮะประมาณ 10 ล้านลูกบาศก์เมตรครับ
นะคะจริงๆระบบนิเวศบริการเป็นแนวเป็นอาหาร หรือบางครั้งเราอาจจะยังจับต้องไม่ได้เนื่องจากเป็นสิ่งที่เขาปกป้องคุ้มครองเราอยู่ในสภาพแวดล้อมทั่วไปค่ะ ก็เริ่มจากนิเวศบริการนะคะ ซึ่ง อย่างแรกเลยประโยชน์